นิยมฐานสูงวัดขวางนะครับ เนื้อ ครับก็ขอสวัสดีพี่ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็สวัสดียามเย็นกันอีกรอบนึงนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ FC วันนี้ขอมารวมคลิปให้พี่ๆที่เขาถามก่อนนะครับ พอดีมี FC เขาทักมาถามว่า หลวงพ่อเงินที่เป็นวัดขวางอ่ะเหลือองค์ไหนบ้าง พอดีมาอัปเดตกันอีกรอบนึงนะครับ องค์นี้ผมที่ผมลงคลิปสั้นไปส่วนองค์นี้ผมเอากรอบมาใส่เฉยๆผมน่าจะหยิบออกมาจากแปรยิ้มนะกรอบยืมแปรยิ้มมาแต่ว่าถ้าทนายปิดเดี๋ยวแถมกรอบให้นะฮะวันนี้ มาเริ่มกันที่องค์แรกนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงวัดขวางนะครับ เนื้อ เก่าไม่เก่าเดี๋ยวมาส่องดูกันนะครับโอ้โห จัดจ้านนะครับองค์นี้ พระแท้ดูง่ายนะครับเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับเรียกว่าพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับกรุวัดขวาง พระแท้ดูง่ายนะครับถ้าเจอสภาพอย่างนี้ก็เก็บได้เลยนะองค์นี้ก็ถ้าเจอเป็นองค์แรกก็คิดว่าน่าจะเป็นองค์ดารานะครับ สวยนะครับ ถูกใจชื่นชอบโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 เดี๋ยวแถมกรอบให้นะครับกรอบเป็นกรอบเก่ากรอบเดิมนะครับสวยคลาสสิกดี องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับ อันนี้ผมไปเอากรอบของน่าจะของแปรยิ้มนะ เอากรอบแปรยิ้มมาใส่ ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับแท้ดูง่ายนะครับเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับนี่ ดูส่องโลหะนะครับโอ้โห ตรงเนื้อผิวที่เปิดนี่ก็ เหลืองสะใจนะครับคราบสนิม เขียวเดิมๆนะครับ องค์นี้คิดว่าน่าจะสภาพใช้นะสภาพใช้ หนักๆเลยนะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่โคตรเก่าเลยนะครับโคตรเก่าพิมพ์ขี้ตานะครับฐานบ่อทองคำกลวดขวาง วันนี้มีมาให้ดูสามองค์นะครับ องค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะองค์นี้ไม่ต่อโค้ดแต่ว่าอีก2องค์วันนี้หยิบติดมานะครับเพราะว่า FC ถามว่า พิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำเนี่ยเหลือกี่องค์และองค์ไหนบ้าง วันนี้ยกมาแค่ส่วนหนึ่งนะครับ นะส่วนหนึ่ง สวยเด็ดนะคู่นี้ มีโค้ดทั้งคู่นะครับ วันนี้เปิดองค์ละ 2,500 บาทนะครับสำหรับพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับ นะเก่าแท้หายากนะครับ โอ้หล่อล่ำบึกนะเนื้อหางี้นะครับถ้าเจอยังไงก็ต้องเก็บนะเนื้อหางี้นะครับ ต่อโค้ดแท้วัดด้วยนะครับ เนื้อหาโคตรเก่าโคตรแท้เดิมๆชึบชึบ <coughs> องค์นี้เป็นเนื้ออะไรผมไม่แน่ใจนะเนื้อเขา เหมือนโลหะ หรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ FC เนี่ย หรือเนื้อเขาเปิดไม่หมดก็ไม่รู้นะครับ ผมดูโคตรเก่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีโค้ดนะผมชอบตรงมีโค้ดแล้วก็ หล่อล่ำบึกนะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับหรือถูกใจอุ้ยมีแมลงนะขออภัย ดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับก็ต่อรองได้เลยนะ ต่อมาเป็นพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับ3มุม3สไตล์นะวันนี้ นี่เดี๋ยวจับคู่นี้ให้ดูก่อนนะครับ หล่อล่ำบึกทั้งคู่นะหล่อล่ำทั้งคู่ อีกองค์หนึ่งลึกลับอีกองค์หนึ่งชัดเจนนะ องค์นี้ลึกลับยังไงก็แท้ดูง่ายนะครับเอามาให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อท่านใดชื่นชอบ นะปกติพวกนี้ผมก็จะเปิดไว้ 3,500 บาทอยู่แล้วนะแต่วันนี้เอาไม่แพงนะครับวันนี้เปิด 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเหมือนกันองค์นี้ นิยมฐานสูงวัดขวางนะครับวันนี้ก็เหมือนมาเช็คให้เฉยๆนะว่าองค์ไหนยังเหลือ อยู่บ้างนะครับ ไม่แพงนะครับไม่แพง สวยแท้ดูง่ายนะครับเนื้อโลหะนี่โอ้โห จัดจ้านมากนะครับผมบอกเลยกูวัดขวาง ก็ เมื่อก่อนนะราคาเขาเคยสูงกว่านี้นะแต่ช่วงหลังราคาเขา drop นะแต่ตอนนี้ก็ถ้าในกลุ่มในอะไรอ่ะมีเซียนมีอะไรเขา ซื้อเขาเก็บกันนะครับราคากำลังดีนะช่วงนี้ท่านใดจะเก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับผมบอกเลย นะองค์นี้เป็นพิมพ์แป้ยิ้มนะครับ นะแป้ยิ้มมาเช็คให้ดูนะครับพอดีมี FC ถามนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่าองค์ไหนเหลือบ้างองค์ไหนไม่อยู่บ้างนะครับ วันนี้เอามาให้ดูคู่นี้นะครับ เอาองค์ละ 1,800 บาทนะครับ FC เอาองค์ละ 1,800 บาท คู่นี้เอา 3,000 ถ้วนนะถ้าปิดคู่นี้ 3,000 ถ้วนนะครับ เอาไม่แพง ต่อมาเป็น เนื้อดินนะครับ เนื้อดินวัดขวางไม่รู้ว่า มีในตำรามีในอะไรหรือเปล่านะ แต่ผมดูแท้ดูง่ายนะครับ เนื้อหานี้ผมจัดว่าเป็นพระแท้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับผมเอา 1,500 บาทนะครับท่านใดอาจจะบอกว่าแพงก็แล้วแต่นะครับ ผมเปิด 1,500 บาทท่านใดชื่นชอบต่อรองราคา ได้นะครับดูเป็นนิยมพิมพ์ต้อนะดูเป็นนิยมต้อนะครับ สององค์สุดท้ายนะครับเป็นสังกระจาย2พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ เสียนโตกับเสียนเล็กมาดูเสียนโตก่อนนะครับ เสียนโต หลวงพ่อเงินพิมพ์สังกระจายเสียนโตนะครับ หล่อล่ำอีก1องค์นะครับปกติผมจะเปิดไว้ 3,500 บาทนะพิมพ์เนี้ย วันนี้เอา 2,500 บาทนะครับเนื้อหาเก่า นะครับ เก่าแท้ดูง่าย ส่องกันไวๆนะครับเพราะว่าชุดนี้ผมมาแค่อัปเดตนะเดี๋ยวส่องนานเดี๋ยว FC จะเบื่อนะครับวัดขวางส่องมา เดือนนี้ส่องหนักเลยนะ <laughs> เดือนนี้แทบจะเป็นเดือนของวัดขวางเลยนะครับ FC มาองค์สุดท้ายแล้วนะครับเป็น เสียนเล็กนะครับพิมพ์เสียนเล็กเสียนแหลมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 7,500 บาทนะครับนะเสียนเล็ก ถ้าปิดวันนี้เอา 4,000 นะครับ นะปิดวันนี้เอา 4,000 สวยแท้ดูง่ายนะครับ พิมพ์ในตำนานนะพิมพ์ในตำนานนะครับ พิมพ์ในตำนานเสียนเล็กนะครับ นะพิมพ์เขาแบบนะคลาสสิกนะครับศิลปะเดิมๆนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน กลัวขวางนะครับ ก็ท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับดูกันให้ชื่นชอบดูกันให้ถูกใจนะครับ FC วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ